กราบสบายดีนะพ่อแม่พี่น้อง
สุดยอดเลยดิ
น้องเฮากับสิพากันไปทำบุญว่าซะ
ตาเริ่มมา อยากนอนแหละ แม่น
ไปทำบุญวัดป่าพี่น้อง
มาหอดหอมสื่อของเลีย
สบายด
เฮาก็มาแวะซื้อของเนาะสิไปถวาย
เอาสิเอาหยังนอไปถวาย
สวัสดี
คือสิบ่ม่มน้ำดอก
ฮะ
ทำบุญรับต้นปีใหม่พี่น้อง
ทำบุญหับต้อนปีใหม่
ประมาณหยังคึมอยู่
ยังนอน
ยิ้มอยู่เงานอนติ
เงานอน
ไป
ก็ฮะซื้อเอาหยังกันเนาะ
ส้มป้าเมาสิซื้อหยังเนาะ
จักสิได้หยังเขามาเบิ่งได้หยังเนาะน้ำยาล้างห้องน้ำอยู่ตรงไหนหรอ
ได้ ได้เติม
อยู่ในพู
ได้เติมอะไร
โอ้ย6 วันนี่ก็บ่ถอดแล้วเป็นที่การสัตว์ที่ตี
เห็นเจ้าของเขา
เจ้าของอยู่ไสน้อน้อ
เอายังเดี๋ยวเอารถ นะเจ้าของอยู่นี่
ห้าวโลดพุ่นน่ะ
นั่นบ่ ป้าโทษจะกินยังอยู่ไสเนาะอัน
นั่นนะ
กาแฟ
นั่นแหละนี่เด้ซอยนี่เอื้อยนี่น้ำยาไอ้น้ำยาถูห้องน้ำ
ใช่บ่
จะเอาอะไรบ้างก็เอาเลย
ห่านเพิ่น
เขาเห็นเป็ดนะเด้นะเป็ดนะหัวเข่าเจ้านะ
จะซื้อเป็ดนะคะ
ซื้อเป็ดไปล้างห้องน้ำ
ป้าเมาสิ เอาเป็ด ใช้นอแนวใส่เนาะ
ถือแล้วถือไปให้เป็นไหลอยู่เนาะ
เอาเป็ดเอาสไลด์แบบนี้นะของใส่ เป็ดเอาขวดใหญ่แล้วเนาะ เอาเป็ด แผบดิ
ว่าคือว่าบ่ทันได้ใช้บ่เป็น
ไม่สวยไม่สวยก็สร้างสีไม่เห็นเป็นไร
ของเลือกมาเลยพี่น้องป้าเมาได้ยังแน่
ป้าเมาได้น้ำยาถูส้วม หรือว่าห้องน้ำ น้ำยาล้างจานให้มันสะอาดสะอาดสกอตค่ะ
<laughs>
กาแฟค่ะกินแล้วตึงตังค่ะ
ตอนเช้า
สดชื่นยามเช้าๆน้ำยังแซ่บกับบ่ทอน้ำเป่า กินอีหยังแซ่บๆกับบ่ทอน้ำเป่า นี่น้ำแซ่บกว่าหมู่
อ่านเบิ่งดีๆเด้อเผื่อมันเป็นเมืองคงก็มีได้
<laughs> แบบอะไรเนาะ
หวังว่าบ่แม่นเมืองคงนะ
บ่แม่นดอก
เอาเมืองคงลงใส่บาตรเฉย
เมืองคงนะไม้ถึงลาวพี่น้อง
ถวายน้ำให้เศรษฐีถวายหีไปนางฟ้า
อ้าวของป้าว่ามียังแน่
อันนั้นคำพูดปริศนานะ
เขาบอกว่ามีอันนี้ แต่ก็มีอันนี้
อย่าเข้าใจ ว่าถวายหีนะจริงๆนะมันไม่ใช่
อันนี้นะอีหยัง
อ้าวกับสบู่ กาแฟ แนวหอมๆปะว่าหมักนะยาปรับผ้านุ่ม
แนวหอม
แต่ก็น้ำเนาะ
น้ำ
ไปใส่บ่ได้ขาดน้ำบ่ได้ก็คือน้ำ
อ่ะปะ
ของป้าเมานี่เท่าไรแล้วนั่ง 67
67,000พี่น้อง
เอาแผบน้อยมาใส่ 3,000 ให้มันเป็น70 ตันไปเลย
ให้มันเป็นหมื่นให้มันเป็น
70,000
70,000เอาห้องซาแพงได้ปะเมา
จักยังบ่ฮู้เพิ่นบ่ทัน
เด้ห้องซาแพงก็มี
นะ
น้ำแพ็คหนึ่งโอวัลตินศพหนึ่ง แก้วถุงหนึ่งเนาะพี่น้องยาสีฟันคู่ หนึ่ง
ถ้าแพงได้ยาสีฟันผู้ข่อยได้แปรงสีฟัน
เออ มันก็คู่กันแล้วนั่นนี่
มันคู่กันแล้วไปนำกันเนาะ
เกิดมาชาติหน้าก็สิเห็นกันกับป้าว่าอีกแล้วคันเนี้ยนี่
ผงซักผ้าค่ะ แฟบ ป้าว่าต้องมีแนวหอมๆป้าเมาก็เลยนึกถึง มีแนวหอมๆน้อยหนึ่งก็ยังเอา
<laughs> น้อยหนึ่งก็ยังดี
ได้หอมในหนึ่งก็ยังดี
อะไรแต่น่ะ อ่ะ
70,000เนาะของป้าเมา
ห้องป้าเมา70,000พี่น้องก็เป็น70,000เนาะ
70,000กี่
200กว่าบาทพี่น้อง แค่นั้นจะซาแพงแปลให้ฟังอีกเนี่ยนะ
ร้อยละเท่าไรนาง
33
75มีแต่เลข7ทั้งนั้นเลย
ของป้าว่าเท่าไหร่นะ
74
74พี่น้อง
คือแพงกว่าของป้าเมา
คือแพงกว่าของป้าเมาว่ะซ่ะ มันแพงนำกาเพเนาะพี่น้อง
ป้าเมาคือว่า
พอไหม
มีแต่เนี่ยหลายๆ
ลองดู
ของป้าเมามีแต่แนวหลายๆก็ถือกว่า
อ้า
เออ
ว่าซะ
ก็ถือว่า
เอาว่าลุงแหละ
น้ำผัดแปรงสีฟันนะครับน้ำ
เออพอดีเลย70
ฮะ
บางเรื่อง 16 15
การเน้น
อ่า
25บวก10 บวก8
อืม
74
ก็ของเจ้ามันมีแนวหอมหลายซอง
เออ
ของป้าเมานี่หอมซอง
มันก็มีแนวเดียว
อันนี้ 10อันนี้10
เดียว
15
5
25
เป็น25อันนี้
อันละ5,000ไป10,000
อันละหาบ่
สาม
ฮะอันละหาบ่นะ
เออ 5 35
ป๋าแปลงพันอันละ5,000เบิ่งหาอยาก
อยู่เงินจะแพง
มัน
เบิ่งเด้
13
ยี่ห้อหยังมันคือแพงแท้คอนเกตนี่บอก
ข่อยคือขาย 3,000 บ่
บ่ได้เด้อ
เออได้ไม้15 บาทเฮ้ย
ถ้าแพงคือขายจะขายไหนเจอ
<laughs> บ่แม่นไม้10 บาทขาย 3,000 น่ะอันนี้15
งั้นมันขึ้นนะนาง
10 35น้ำเด้เฮ้ย
8ลายให้8,000ปกติก็ขาย10
ไหล 8,000
อ่ะพี่น้องลุงแหล่เพิ่นตกใจเพิ่นว่าของป้าว่าน้อยกว่าของป้าเมาบัดคือแพงกว่า
เพิ่นของใจ ของป้าเมาหลายคือ 70,000เพิ่นว่านี่ของป้าเมาบัดของเพิ่นน้อยๆคือมา74เพิ่นว่า
เฮ้ย
ลุงเหล่ กะยาเทาะเจ้าก็สองคนเนาะข่อยกับผู้เดียว
เออ
25
เลิกมาสามีก็เลิกเป็นอีกแล้ว
หัวเป็นหยังเจ็บบ่ เฮาก็มักกินหัวกันนะ
83 ของเจ้านะ
ฮะของซาแพงนี่แอแยะอยู่83พี่น้อง <laughs> แฮงกะไรก็หมู <laughs> โอ้ยสิมีเงินซื้อเหลือกับข้าวอีกบ่พกเงินมาแสนเดียว
นี่เขาชอบแพงนะมันแพงนะอันนี้กับอันนี้
ถ้าแพงเจ้าก็เอาทงน้อยเฮ้ยมันมีทงน้อยกว่านี้
อันยาสีฟันแพ็คคู่น่ะเท่าใด ฮะ 25
โอวัลตินเท่าใด
35
ฮะเอาตัว20,000หนนะ
อิหยังสาวพัน
เปลี่ยนเอาตัว20,000
โกโก้ซาวนะ
เออเอามา
เอาโกโก้นั้นนะ
เอาโกโก้
เธอไปโอวัลติน
พี่น้องเอ้ยถือเงินมาแสนเดียวแบบมาซื้อ80กว่าเมื่อสิกินหยังวะ เปลี่ยนนะ อยากหัวเด้อ ถ้าเบิ่งพี่น้องเปลี่ยนจากโอวัลตินเป็นโกโก้วันนี้
แล้วแพงแพง โอ้ยหิวเด้
เอามาให้ครูเด้อยืม
ก้อยก็สิยืมธนาคารป้าเมาเพิ่นแหล้วเนาะคันบ่มีกินกะ
กินอะไรอ่ะ
นี่
ไหลไหมบัดนี้ของสาวแพง
ซาว
กินอะไรเหรอ
25บวก8 68,000
นี่บาดนี้พี่น้องเปลี่ยนจากโอวัลตินเป็นโกโก้นะเหลืออยู่เท่าไหร่ก็
68
68เมื่อกี้นี่80กว่าพี่น้องเอ้ย
ว่าซื้อหลายอย่างนี่บ่ลดได้บ่
ลดลงแล้วเนาะ
หืม
ซื้อ
รถบอได้
อันนี้ได้ก็ได้
รายราคาส่งมาแล้ว
กาแฟเท่าใด
โอ้ย ชื่อบังตัวเองแล้วก็หัวควันตัวเองนะคะแล้วเมื่อเราก็เขาไม่เบิ่ง
เออไม่ถ่ายเพิ่น ฮ่า
ทานวัดอื่นก็ต้องทานพระในบ้านด้วย ค่ะ
พระคุณแม่
ป้าเมาถือไว้บ่บาดนี้
ใส่ตักของเราก็ได้
ไหว
ของเจ้าน่ะใส่ซองทงเนาะ
คันมันเบิดทงเดียวก็ใส่ทงเดียว
ไม่ใช่เอาลิตรเอาบอก
ตัวนี้ใส่ถุงหน่อยแยก
ฮะ หยิบบ่ได้เอา
นี่พี่น้องเนาะวัดที่เฮาสิเข้าไปนี่เนาะก็คือวัดป่าเนาะพี่น้อง บ้านอุ่มน้ำคลองนี่แหละเนาะอีกจังหนึ่งก็ ชื่อเพิ่นก็บ้านเราหกเนาะ อันนี้เป็นประตูโค้งเพิ่นเนาะ วัดไต วัดไตยังเอ่ยนะ
วัดไตรสิกขา
สิกขาบ่น่ะ
ที่มุติกาวลานาราม
โอ้สื่อพี่น้องสื่ออ่านยากหลายเติบเนาะ
วัดไตร สิกขา
อะ ทิ
มุติกาวลารามวนาราม
เนาะสื่อยากเติบ นี่ก็เป็นทางเขาเนาะพี่น้องเนาะ
วนาราม
สิให้ป้าเมาจับ ภาพกันเลยพี่น้องเด้อเพราะว่าสาวแพงก็ขับรถเนาะ
กำลัง เดินทางเข้าวัด ให้เบิ่งภาพบรรยากาศทางเข้าวัดเลยพี่นะ จากปากทางเข้าไปในการจักสิจักแม่แหละ
ยังอยู่ของเราที่หาย
หมากที่ฮิตแฮหมากที่ฮิตน่ะโคตร
ให้พวกปวดให้ปลาที่รถ
จักแนวใดเนาะรู้สึกบ่ค่อยดีเนาะ ลุงแหล่กับป้าว่าเขาไปก่อน
ต้นคูณ
<coughs>
มันไม่ค่ะงามเนาะ
แม่ มานำเดือนหานี่สิงามต้นคูณสุดสายเลย จากทางดำแหวกเข้ามาวัดนี่ก็ใกล้เติบพี่น้อง
แค่300
จักเพิ่นคือบ่ไม้ไว้ว่าจักแม่
โอ้ปลูกอันนี้มีแต่ต้นคูณ บรรยากาศรอบไปนะ
โอ้ยอากาศเย็นดี
อ้าวเปิดได้
ตกใจมันเลย เจ้าฮอดกิโลหนึ่งบ่จังนะ
ก่อนบอกกัน
เออ
พี่น้องมาแล้ว
นะ เข้ามานี่บ่ทันฮอด ได้ถึงไปสงสัยเพิ่นสิปูไปฮอดทางพุ่นเนาะ
จังหวะ ไปหากนมาอยู่นี่แหละปีนี้12กว่าแล้วก็
บ่จื้อบ่จื้อ
อุ้ย
จำบ่ได้
มาบัดนี้คือมีหมา
สบายดีทหารวัด ทหารยามวัดพี่น้อง
มืดตาเด้ เย็นกระดอก
สบายดีมาถึงแล้
สบายดีอีกรอบหนึ่งนะพี่น้อง
แจ้งอยู่บ่
เดี๋ยวฮอดแล้วเด้อมื้อนี้
ว
ฮอดเลยเด้อ
ฮอดวัด ถือมานี่เป็นเจ้า หมามาเห่า ก็หมามาไม่เห่า
สงสัยมันตื่นกระโปรงก่อน เวิงเวิงเวิง
มาไม่เห่าได้หรือเปล่า
ก็คือมืดนะ
จำหน้ากล้องนั่นนั่นนั่น
สว่างแล้ว
เสียงเสียงเสียง ได้ยินแต่เสียง
สบายดีพี่น้องเฮากับมาฮอด
นกยูง
เดินวัดแล้วพี่น้อง
เห็นแน่หนู
บริเวณลานวัด
นกยูง
โอ้มีนกยูงเลย
เงียบสงบดีพี่น้องมาฮอดนี่ก็สิปิดคลิปไปก่อนเนาะเพราะว่า เฮาต้องรอให้พระเพิ่นมาก่อนเนาะอยากสิเปิดให้เบิ่งใหม่รอลุ้นนะพี่น้องเนาะรอชมคลิปหน้า สบายดี
สำบายดี